เอาไหม
อืมไป
โอ้มือหน่อยมือหน่อย
อืมไป
ตรงนี้มันเย็น
อืมไป
เอาอีกสิ
ไปเศร้าเลยจ้าไป
เออ
น้ำมี
ค่อยๆไป
อยู่หมองหลายหน่อย
เออค่อยๆไป
เนี่ยกำเอากำเอากำเอา
มุมนี่ อืม อ่ะปะปะ
ใส่มือลูกใส่มือใส่มือเนาะ
มุมโปรด
มือหน่อยๆ
มุมโปรดพี่พลอย
กำเอากำเอากำเอา เออนี่
ไปแบ่งพี่พลอยด้วยนะคะ
มาแล้วมาแล้วมา
ไหม
เอาไหม
แล้ว
อ๋อเอาไหมสิ
ดี ตู้หน่อยบอกดีเปิดตู้หน่อยดีหน่อย
อ๋อ
ตู้หน่อย
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
สามคำเลย
อ๋อเพิ่นมาแบ่งขนมกัน
ที่นั่นน่ะฟังแต่เพลงปูเลยเปิดเพลงอื่น เพลงงานเลยแต่ตอนขึ้น แต่ว่าเพลงนานเปิดสามเทียกับเต้นสามเทีย เปิดเพลงอื่นปู ปูอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดูไปช่วยย่าย่าเต้นเต้น
โอ้
ใคร เออ
นี่ระบาด
no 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 เบาได้อลูกเบาเบาไม่ค่ะไม่เอาถูกอย่าจับอย่าจับไม่เอาค่ะนูป้าวิทย์เก็บข้างบน
ไปเดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน อ่ะปรบมือจบแล้ว
เอา
อันเพลงเร็วของกระตินเนาะเพลงจ๋ามันก็ยอดของใครของแย่ทวด โอ้โหหวดมาเอาใจจังสั่น
เอาลองได้เนี่ยเพลงนี้มา สาวน้อยลองได้เนี่ย
เอาให้ย่าเอาให้ย่า น้องเพชรให้ย่าลูกของย่า
น้องพ้อยลองให้ฟังเร็วน้องพ้อยลองให้ฟังเร็วเอาหนึ่งสอง
อ่ะร้องร้อง
ลองลองลองแสงจันทร์ฉายส่องสะท้อน เอาลอง
เอ้ย
มัมมัม
เอาพ่อนพ่อน
พี่น้องสิวินหัวแน่เด้อหลานข่อยบ่อยู่ซื่อ
เอา มือหน่อยมามือหน่อยมายายใส่
อย่ามุดไป
มือหน่อยมายายใส่ จ้าให้อยู่ให้อยู่ ใส่มือใส่มือน่ะเห็นบ่นี่นี่นี่ใส่มือใส่มือเอามือมามือมามือมา เอามือมายายใส่ให้ เอากำกำกำเอากำเอา โอเค ไป
เอาป้อนมาดิป้อน
แม่นจะอ่อนบ่เจ้าว่าเบิ่งแหน่
เนี่ย
จะอ่อนบ่เจ้าว่า อ่ะอามัดอามัดฟ้อนอามัด อามัดฟ้อนให้เบิ่ง เอออ่ะพี่มัดนี่บ่า โอ้ดูท่าพี่เพชรโอ้ย
มึงเฮ็ดได้บ่เดี๋ยว
ชีวิตหัวแน่จังหน่อยเด้อค่ะ ลบไปลบมา เพิ่นนะ
โอเคกินเหลว
ของย่าของย่า
อย่านะ No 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 no
No no no no
อันนี้เก่ง
สิลือเอกสารพอ
เก่งมาก
อย่าเจาะเด้อ
น้องพลอย
ไปจมมันยากฟ้อนเลย ชุดสวยชุดสวย
โทรศัพท์ญาติอะบัดนี้
เอาไปให้ย่าไปเอาไปให้ย่าไปเอาไปให้ย่า เอาเต้นเต้นเต้นด้วยพ่อ
คนโทรศัพท์
โอ้ไก่เครื่องละครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยม เอายาเยี่ยมมาเยี่ยม
เอามาเอามาให้พี่มานะเอามาให้พี่มาลูกมา ถุงเปิด
ถุงเปิดพี่ขวัญ
เฮ้ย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 เอาป้อนป้อน
เอานะของใครเหรอ
ของพี่ขวัญ
เอาให้ใส่ยานี่สิ
อ๋อแม่ของยาสวดของยาสวย
อ๋อนึกว่าอันนี้
เฮ้ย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 หนึ่ง
เย็นขาเด้เย็นขาเด้ ยาเขาเต็ม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ